ไม่กันสั้นอยู่ในหม้อ สวัสดีค่ะ สวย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 สวัสดีค่ะ เฮ้ยทักทายทักทายนะทักทายนะ เออทงหลวงเนาะ เปิ้นมีกีฬากันม่วนกันมานี่นะ กีฬาก็ ทักทายทักทาย ไม่ได้เอาขาตั้งมาบดตัน <laughs> ยาวเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนบดตันแล้ว โซนเพื่อนแพง เดี๋ยวก่อนนะ นั่งนั่ง ขาตั้งให้หน่อยได้ไหมขาตั้งใน ขาตั้งหลังรถอะลูก เจ้า ยังเจ้ายังเลยยังไม่เสร็จงานเลย อู้อะไรเนี่ยมะเร็งเหรอโอ้มะเร็งมะเร็งน่ากลัวมากเลย โอ้ สุขภาพ <laughs> แต่งตัวสิงสิงน้อยกันเนาะ
เพิ่นว่าสุขภาพแข็งแรง
เออ เนาะโอ้นางงามต้นแบบสุขภาพดีนะนี่นะ ต้นแบบสุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีขาย นางงามอสม เนาะโอ้นางงามอสม อันนี้ล่ะคะโอ้โหนางงามอสมนะคะเนี่ย
จ้าจ้า
นางงามสุขภาพดีค่ะ
อ่า ความดันเบาหวานไขมั้นไต
โอ ผักผลไม้ เต็มเลย อุ้ยอุ้ย
เออถ่ายรูปด้วยวิดีโอด้วย
เออดีเนาะ เออดีจังเลย อันนี้วิดีโออย่างเดียว
วิดีโอด้วย
เอออะไรเนี่ยโอ้โหสถานีสุขภาพเนาะ ทักทายนะจ๊ะสีฟ้าอีน่ะนี่นะโอ้สีฟ้า สีฟ้าน่าขนาดนักเนาะ หลวงธรรมดา มีกี่สี เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
เออเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคนสวยสวย เออ
นี่สีฟ้า แต่งทำงานส่งมีมีกีฬา
นะ มีมีไปเที่ยวดิ
ทำงานเบอร์เสร็จเนี่ย
เออไปเลย
ตะวัน
ไหนช่วยสวยไหมตั้งกล้อง
อ่าตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวมันมืดมันเป็นเงานะเออเป็นอย่างก็ มันเป็นมันเป็นร่ม อุ้ย โอ้โอ้ถ่ายก่อนถ่ายก่อน โอ้ชุดสวยชุดสวยไม่ได้ถ่ายชุดสวยนะตะกี้แน่นอ อันนี้สีเหลืองเลย ต้องวิ่งก็ได้จ้าทักทายทักทายกล้องหน่อยได้จ้าทักทายกล้องได้จ้า นี่สีเหลืองนะ สีเหลืองสีเหลืองโหสีเหลืองก็เยอะนะ ทักทายทัก ที่มันอยู่ในหบนี่มันมืดอยู่นี่เอ้ยแจ้งหน่อย โอ้โหเอาตัวอะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลยหันป้ายสิคะป้ายป้าย โอ้โหน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคนโอบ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  ทักทายได้นะจ๊ะทักทาย กุศลยาชาแนลนะคะเดี๋ยวจะแชร์ไปให้นะคะ ไอ้ม้วนนะวันนี้เนาะ เขาแล้วเนี่ยอย่างกีฬาอำเภอ เออกีฬาอันนี้ นักกันเนาะ ทักทายได้นะจ๊ะทักทาย ครับสวยครับสวย ยิ้มสวยๆครับผมครับสวยครับสวยทักทายก็ได้ค่ะบ๊ายบายได้นะคะ
บายบายบาย
บ๊ายบายได้กัน เดี๋ยวครูโสรยาชาแนลนะคะเดี๋ยวจะแชร์ไปค่ะ โอ้ เนาะดับเบิลยูเอ็กซีมอสเนาะ แต่หาตั้งหลังกองตรงนี้เนาะกองเดียวเนาะ กองกองจะไปอยู่ตั้งหน้าปะเนี่ยเนาะ นี่คืออันมิเทอร์
โอ้ผมออกมาจ้ะ
โอ้เข็มฉีดยาน่ากลัวมากเลย เข็มคดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวที่หายเลยเนาะ
เข็มคดเลย
เดี๋ยวที่หาย
มาไกลนะเนี่ยสวัสดีค่ะโอ้โหสีส้มเฮ้ยแต่ว่าจากใครไปเนอะไปไปได้พอดีเจ้า หมอนขนาดนั้นเหรอมันนี่นะ
ลืมเนี่ยยิบยาไปเลยวันนี้
เฮ้ยหมอนเด้อป้าปุ่นนี่นะเปิ่นอ๋อกระเพิงมันโด่งงามจริงเนาะ จะได้นี่ยิบเอาอีเนาะ
เจ้าเจ้า
บ๊ายบายทักทาย บ๊ายบายทักทายได้นะเจ้านี่นะเออกระโปรงสวยกระโปรงสวยเนาะนี่ เราต้องเย็บจักเนาะ เย็บจักด้วยอืม อันนี้ไปเต้นอิตานาวันนี้นะชุดนี้เนาะ
เจ้า
เจ้าการโรงเรียนมาแล้วนี่ก็นี่จะได้นี่ เออ เนาะ พักค่อยก่อน โอ้ผักมาอันนี้หนักขนาดนัก ผลไม้ผักโอ้ สวยๆทั้งนั้นดีค่ะดีเจ้า สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย อุ้ยนี่อย่างนี้ ตะขนมนะ กดสวัสดีค่ะโอ้ยม่วนขนาดเราวันนี้เนาะ เอาอย่างเงี้ยจะได้ไปพอได้นี่
พี่แก้ว
เจ้าสวัสดีเจ้าสนุกสนานเนาะวันนี้เนาะ ที่แน่ๆว่าอำเภอบ่มีตีอยู่อีเนาะ <laughs> คนล้นสนาม
มันหนาสูงกันนะรุ่นรุ่นนั้น อ๋อเสีย
ใช่กะ เขายังบอกไปแจ้งอำเภออันเทศบาลเนาะ ทักทายทักทาย ทักทายทักทาย
เอาหลายๆช็อตหน่อย
ได้แล้วเนาะ เอาหวยมาขายวันนี้ขายหมดเลยเนาะ
เอามา เอามาเขาเดี๋ยวเขารักคู่กันเอา
<laughs>
ถ้าถ้าอย่าเพิ่งอันนี้มันก็ไม่ใจเนาะ
น่ะ
เดี๋ยวเขารักคู่กันเนาะ
<laughs> โอ้เพลงม่วนมาอยู่ตั้งท้ายพี่นี่ เพลงม่วน
ย้ายหมามาพอกัน หากันไหน
มันอยู่ไหนคุณกาบ เต้นปะต้อยเต้นนี่สีม่วงนี่เนาะม่วนเนาะนี่ ใกล้เพลงม่วนตั้งกลางเงียบปิ้ง สีม่วงสีม่วงสีม่วง ขอบคุณค่ะ